สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาประดิษฐ์ไม้กั้นของเล่นนะครับ แบบนี้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับไม่ได้เจอกันนานแล้วแนะนำตัวใหม่ทีไม่ได้เจอกันนานแล้ว
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายป่าปื้มประลมลำ อายุจะไอ10 ขวบแล้วครับ
ครับผม
หายกันไปเกือบ1 ปีเลยนะ
อ๋อนานมากไม่ได้เจอกันนานต้องเรียนก่อนเนาะอ่ะครับผม
วันนี้เราจะมาประดิษฐ์ไม้กั้นของเล่นที่เปิดปิดองค์แบบนี้ได้ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะ 1. แผ่นสติกเกอร์สะท้อนแสง 2. ไม้จิ้มฟัน 3. ฝาขวด 4. หลอดดูดน้ำ 5. คัตเติ้ลบัด 6. ปากกา 7. กรรไกรและ 8. ไม้บรรทัด
ครับผม
ขั้นตอนแรก เตรียมฝามาแบบนี้ แล้วก็ทำการเจาะรูแต่ผมไม่ต้องเจาะเพราะเจาะแล้วค่ะ
ครับผมอืม
ขั้นที่สอง นำ ขาไม้กั้นนี่ มาวัด กะไปที่ประมาณ4 เซนติเมตรแบบนี้นะครับ นี่4 เซนติเมตร แล้วก็ เจาะรูใช้ไม้จิ้มฟันเจาะรู บริเวณที่ประมาณ2 เซนติเมตรนี่นะครับ อันนี้คือ รูที่เจาะ
ครับผม
เดี๋ยว นี่รูที่เจาะน่าจะมองเห็นอยู่เนาะ
ใช่ครับผม
นี่จะอยู่ตรง2 เซนพอดี
ครับ
แล้วต่อไปแล้วก็เอาอันนี้มาเสียบ ใส่กับไอ้ฝาดูเราจะได้ขาไม้กั้นแบบนี้
ครับผม
ต่อไป การขัดจันบัตรที่ใช้แล้วนี่ เอามาตัดครึ่งหนึ่งประมาณนี้ มันจะยาวประมาณ 2.5 เซน
ครับผม
เพราะก้านคัตเตอร์บัตรปกติจะยาวประมาณ 5 เซนเนาะ ต่อไป แล้วก็ จะมาตัดหลอดอันนี้ ให้มันยาวประมาณ 9.5 เซนนะครับ นี่
ครับผม
ยาวประมาณ 9.5 เซน แล้วก็ หันหลอดมาทางนี้ แล้วก็ ให้มันห่างจากเจาะรูเอาไม้จิ้มฟันนี่ เจาะรู ห่างจากปลายหลอดตรงนี้ประมาณ 5 มิลลิเมตร
ใช่ครับผม
แล้วก็ทำการเอาเนี้ย ขาไม้กั้นที่เราเจาะรูแล้ว เสียบเข้าไปในรูของฝาแบบนี้นะ แล้วก็เอาคัตเติ้ลบัดที่เราตัดนี่ เสียบเข้าไปรูตรงนี้ของไม้กั้นที่เราเจาะ
ครับผม
อึ๊บ ใส่ยากนิดนึง อุ้ยถอดฝาออกก่อน ได้แล้วครับ
ผมคือชุกตา เป็นเพื่อนของพี่ปื้ม
ต่อไปนี่
เออ
<coughs> เสียบ cotton bud เข้าไปได้แล้ว ก็ใส่เหมือนเดิม ทีนี้เราจะเอาไอ้ไม้กั้นนี่
ครับผม
ใช่ไหมที่เรารูเจาะเมื่อกี้ แล้วก็เอารูตรงนี้เสียบเข้าไม้ cotton bud ตรงนี้
อ๋อครับเดี๋ยวพ่อซูมไกล
อาจจะเสียบยากนิดนึง
ๆอ่า
ต่อไป ถ้าหากตกแต่ง ถ้าอยากหากตกแต่งให้เอา นี่สติกเกอร์สะท้อนแสงขึ้นมา ให้ตัดแบบนี้ประมาณ ด้านละ1 เซนติเมตรมันถึงพอดีเหมือนอันที่ทำ
ครับผม สำเร็จครับผม
นี่ นะ อยาก
อืม
แกะก่อน
อืม โอนไปเข้าฉากหลังข้างหลังเออ
แกะยากนิดนึง
ข้างหลังข้างหลังพี่ปื้มเอออย่ากวนพี่ปื้มพี่ปื้มใกล้เสร็จแล้วเอออยู่ข้างหลังเออ
ยากนิดนึงนะครับ
ครับ อืม
มา
นี่เดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วครับ
ไปแล้วก็จะ
ประกอบ
ติดแบบนี้ ชืบยากนิดนึงโอ้ย ให้มันตรงๆหน่อย นี่ ชืบ
นี่ใกล้เสร็จแล้ว
นี่แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ
ครับผมอ้าวดูผลงาน
แบบนี้นี่
เอาลองไหนรถมาเทียบดูที่ครับ
เปิดปิดลงได้
แล้วอ๋อเป็นไม้กั้นไหนรถมาลองดูครับ
นี่ครับเยอะ นี่นะครับเยอะ
เอาลองดู
นี่นะคะ
อันนี้ยืมรถน้องปวด
มันจะได้ดีไหมจ้า
นี่นะครับ
อ๋อ อันนี้ส่วนใหญ่อยู่หน้าโรงงานหน้านั่นใช่ไหมปื้มก่อนเข้าโรงงานเข้าสถานที่ราชการเนาะปึ๊บ
ครับ แบบนี้
ถูกต้องครับ
ก็เราค่อยๆเปิดแบบนี้
เปิดปั๊บแล้วก็วิ่ง ไปหยุดเยี่ยมเลยครับโอ้
ไปแบบนี
นี่นะคะ
้
เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลยใช้อุปกรณ์เหลือใช้มาใช้เป็นประโยชน์นี่ครับเดี๋ยวให้ดูผลงานน้องปื้มก่อนครับ เยี่ยมอ่ะฝากช่องอ่ะครับน้องโปรดอยู่ข้างหลังอ่ะไป
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพราะเรากำลังจะก้าวหน้าถึง500ผู้ติดตามแล้วนะคะ
โอ้ใกล้ถึง500แล้วใช่ไหมครับ
ตอนนี้
อ้าว
451 คนแล้ว
เอาขอบคุณผู้ติดตามครับ
และขอบคุณผู้ติดตามทุกคนนะคะสวัสดีครับ
สวัสดีครับเก่งมากครับ